อ่าวันนี้เรามาแกะกล่อง เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้ากันนะครับ ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ ก็ราคา หกร้อย กว่าบาท คืออันนี้ก็ผมสั่งแบบแบตสองก้อนนะครับ อ่ามีแบตสองก้อน อุปกรณ์ก็มีใบมีดสามนะครับ แล้วก็ อ่าก็มอเตอร์นะครับ มีอะแดปเตอร์อะไรให้นะครับ อันนี้ผมจะมาติดตั้ง ไอ้ขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ไม่อุปกรณ์ไม่กี่ชิ้นมีคู่มือมาให้ ก็เดี๋ยว ลองดูกันได้ไม่ยากก็เลยไม่ไม่ ไม่ได้ เน้นมากนะครับ มีอะแดปเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาทดสอบการใช้เลยนะครับ นี่ผมจะรวบรัดในการติดตั้งไปเลย อลองอันแรกก็จะติดตั้งไอ้ใบ ใบเป็นวงเดือนเป็นเป็นตัวกลมๆนี้ก่อนนะครับ ก็ มีประแจมาให้นะครับ สะดวกผมสั่งแบบสองก้อน ถ้าแบบหนึ่งก้อนก็ราคาก็จะถูกกว่านี้ อ่าอันนี้ก็วัสดุก็ ปานกลางนะครับ วัสดุดูแล้วตามตามราคาครับ ตามราคา อ่ามีกาดอันนี้มาให้นะครับ กัน กระแทกริมขอบอะไรนี้ก็ได้ ด้ามจับยืดได้นะครับ ยืดตามสรีระของเราอ่ะแล้วเรามาใส่แบตกันเลยนะครับ ใส่แบตแล้วก็ ลองใช้งานดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ทดสอบเสียงดูนะครับ เสียงดูกำลังดีนะครับ เนี่ยสำหรับ สวนเล็กๆในบ้านได้ครับ แต่ถ้าสวนใหญ่ๆไม่ไม่ work ถ้าพื้นที่ในบ้าน ไม่กี่ตารางเมตรเนี่ยก็เหมาะนะครับ ถือว่าตัวนี้ตัดได้ได้ดีกว่าตัว สองร้อย กว่าบาทผมเคยซื้อโอ้โหอันนั้นใช้ไม่ได้นะครับ นี่ครับ หลังจากตัดนะครับดูมอเตอร์ก็โอเค ไม่ร้อนนะครับ มอเตอร์ไม่ร้อนอ่ะลองเปลี่ยนมาเป็นใบพลาสติกนะครับ ที่เขาให้มาว่า ว่ามันจะ ตัดแต่นี้ผมจะลองตัดในกระถางนะครับ ข้างในอ่ะลองตามมาดูนะฮะ นี่ฮะในกระถางก็สะดวกครับเห็นไหมที่แคบๆเราแหย่เข้าไปมันก็ไม่ทำลายต้นไม้ของเราด้วยนะครับ ด้วยแรงที่กำลังพอดีนะครับถ้าเป็นเครื่องถ้าเป็นเครื่องที่เป็นสี่จังหวะหรือสองจังหวะเนี่ยโอ้โหลำบากครับ
ได้เล่มได้เล่มได้โคนได้เลย
เพราะมันจะอาจจะ ทำลายต้นไม้ของเราได้ขาดเลยนะครับถ้าต้น
นี่ชายใบเล็กยังได้เลยพันนี้
ต้นเล็กๆเนี่ยแต่ถ้าแบบนี้เนี่ย มันจะเรา งานละเอียดได้เลยนะครับดูนะฮะตัดง่าย ลองใช้ประมาณ สิบห้า นาทีก็ยังเหลือนะครับ แบตผมมองน่าจะครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงน่าจะได้ ถ้าเราชาร์จเต็มนี้ผมแกะกล่องมาก็ใส่เลยนะครับ ใช้เลย อ่าเนี่ยครับสภาพใบ มันก็ไม่ไม่ได้สึกหรอมาก
แต่ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ครับ ตรงนี้ก็ยังสามารถ ปรับขึ้นลงได้อ่ะปรับอันนี้นะ ปรับแบบนี้ขึ้นลงหมุนหมุนหมุนง่ายครับ นี่ปรับ
เข้าเขาออก
อ่าบางทีความสูงอ่านี่นะอันนี้มือจับปรับได้โอเคก็ เป็นล็อก อ่ะมีส่วนนี้ คล้ายๆกับ ดันผลักไปด้านหน้านะฮะนี่ฮะ ปึ๊บไปด้านหน้าปึ๊บแล้วก็ หุบเข้าหุบออกเข้าหุบออกบางครั้งในกระถางเล็กๆเราก็ถ้าไม่ยาวเราก็สะดวก แต่ถ้ายาวหน่อยเราก็ให้ยาวได้ นี่ครับยาวยาวเยอะอยู่ เก็บ เก็บสะดวกก็มีปุ่ม safety นะครับต้องกดก่อนแล้วก็ถึงจะ ต้องกดอย่างนี้เข้าถ้ากดอย่างนี้ไม่ได้ กดอย่างนี้แข็งนะครับแข็งต้องกดปุ่มนี้ อ่านี่มีที่ให้มากับมีใบวงเดือน นี่นะครับ ก็ ก็มีใบ เขาเรียกอะไรพระจันทร์เสี้ยวแบบนี้ เป็นเหล็ก ก็ใบพลาสติก ใบพลาสติก ให้ประแจมาด้วย ประแจ
สำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมได้แนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลอง คลิกเข้าไปดูนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ สำหรับงานเล็กๆ ตัดได้ละเอียดจริงๆครับ ขอบคุณครับ